ระมัดระวังเรื่องการผ่าตัดแบบฉับพลันทันด่วน หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆ ยิ่งถ้าใครอยู่ในช่วงอายุมีเลข เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ระมัดระวังห้ามประมาทเด็ดขาดนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมอ่ะสัปดาห์นี้นะในเรื่องของการงานเอาล่ะต้องบอกว่าการงานคือเลิศมีแนวทางที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างดวงจะดีขึ้นเออมีงานเข้ามามี ข่าวดีเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามามีเพื่อนแบ่งงานให้หรือมี สังคมใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆมีโอกาสได้เคลียร์ปัญหาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้คุณจะเป็น เป็นเลือดนักสู้แล้วก็ค่อนข้างจะพริ้วไหวมากๆคุณจะค่อนข้างที่รู้สึกเลยว่า ทำการสิ่งใดจะมีคนเข้ามายื่นมือเข้าช่วยเออมีโอกาสดีๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีแล้วก็โอเคกับมันด้วยเออตรงนี้สำคัญมากๆนะอาจารย์ดูหลายๆราศีอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไร นะคะมีแบบเงียบๆไปเลยก็มีเออแต่ในชาวพฤษภนี่รู้สึกอารมณ์ดีเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครคุณก็โอเคนะช่วงนี้ชมนกชมไม้ร้องเพลงคาราโอเกะหรือว่าเดินร้องเพลงคนเดียวได้เออช่วงนี้ก็ดีนะถือว่ามันได้เปรียบไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นเป็นราศีหนึ่งที่อารมณ์ดีดวงดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางเกณฑ์ชะตาในระยะสั้นๆ แต่ไปแล้วไม่ค้างคืนก็ได้อะไรเงี้ยหรือไปเป็นหมู่คณะหรือไปทำงานอะไรประเดี๋ยวประด๋าวแล้วก็กลับ นะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะเหมือนงานวิ่งจ็อบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยดีเลิศเลยนะคะถ้าอยู่เฉยๆแล้วงานไม่มีโทรขอคนอื่นก็ยังได้นะคะดวงของในชาวราศีพฤษภอาจารย์ให้ระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งระมัดระวังของหาย ของหายอย่างนี้ถามจะได้คืนไหมยากเลยแหละบางทีอยู่ในบ้านเลยแต่หาไม่เจอหาอยู่อย่างนั้นเนี่ยหาไม่ได้เหมือนคนขโมยเหมือนโดนพรางหูพรางตาจะเป็นลักษณะนี้นะบางทีบางคนนี่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจอก็มีเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งที่มองไม่เห็นที่บ้านเนี่ยอาจารย์มีความรู้สึกเลยว่า อ่าเขาพร้อมพร้อมที่จะช่วยเหลือใครที่บ้านเลขที่เนี่ยนะมีเลขหกอยู่ในบ้านเลขที่แล้วก็มีเจ็ดมีเก้าเนี่ยคือบ้านเลขที่นั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราเนี่ยต้องเติมเติมพลังงานให้กับเขาด้วยนะคะอย่าลืมที่จะบูชาเทียนเทพเทียนธรรมไปจุด ไหว้สักการะในช่วงวันโกนวันพระเพื่อเวลาขอเขาจะได้มีพลังในการที่จะให้เราด้วยนะเออจะได้มีการงานเจริญก้าวหน้าสำคัญมากๆนะเออนะคะก็ ดูไว้เนาะอืมส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจารย์ให้ระมัดระวังนะพี่วัวระมัดระวังเรื่องการผ่าตัดแบบฉับพลันทางด่วนนะถ้า อ่าหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆที่ร่างกายเรายังไม่พร้อมยังไงก็ดูเรื่องของ ประกันหรือว่าในเรื่องของสุขภาพหรืออะไรที่ป้องกันเอาไว้ก่อนเป็นการดีที่สุดช่วงนี้ห้ามประมาทเด็ดขาดนะคะยิ่งถ้าใครเอ่ออยู่ในช่วงที่อายุมีเลขเจ็ดเออเลขเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยระมัดระวังก็อย่าลืมที่จะ พกพาเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะพกติดตัวนี่ พกใส่แหนบติดตัวนักไว้เลยนะคะอาจารย์นี่ใส่ทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะเออบางครั้งนี่รู้สึกเลยนะว่า ถ้าถอดออกแล้วจะรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้เลยด้วยซ้ำในช่วงที่ถ้าเกิดเป็นวันโกนวันพระอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะคะในชาว ราศีพฤษภโดยรวมแล้วในช่วงสัปดาห์นี้เกณฑ์ชะตาที่ต้องบอกว่าคนโสดนี่จะมีเงินมีความสุขจะแฮปปี้จะลั้นลามากๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโสดไม่ต้องน้อยอกน้อยใจอาจารย์บอกเลยว่าจะโสด สวยหล่อแล้วรวยมากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้จะคนก็เข้ามาปลื้มอกปลื้มใจคนก็มาอยากทำอะไรด้วยอยากจะได้ อ่าของที่คุณทำเออบางคนทำอาหารก็อยากจะได้แต่คุณเท่านั้นเออบางคนทำอะไรต่างๆก็อยากได้คุณน่ะเพราะฉะนั้นทำทำอะไรก็ขายได้นะคะทำอะไรก็ขายได้หรือตั้งใจทำการสิ่งใดก็จะมีเหตุผลเจริญก้าวหน้านั่นเองเอาล่ะฝากประมาณนี้ใครเข้ามาชมย้อนหลังก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวเย็นจะแจ้งกำหนดการในการทำพิธีในการไหว้บูชาสักการะเครื่องสักการะขององค์เทพราหูแล้วก็องค์พระอุปคุตปราบมารซึ่งอาจารย์ตั้งจิตไว้ว่า จะถวาย เอ่อเดือนละครั้ง ตลอดทั้งปีหกเก้านะคะเพื่อให้เป็นอานิสงส์รอดพ้น จากศัตรูหมู่มารแล้วก็เรื่องของคุณผีคุณไสยมนต์ดำต่างๆและให้เราให้ไปช่วยให้พระอุปคุตให้องค์เทพราหูปราบมารนะคะสวัสดีค่ะ